สวัสดีครับ พบกับผมหมอณัฐวัฒน์นะฮะวันนี้มาพูดถึงในเรื่องการทำนายไพ่ยิปซีกันนะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ของท่านนะฮะในช่วงระยะนี้นะฮะเราก็มีเรื่องบทสรุปนะครับ ในช่วงช่วงนี้จะไปถึงสิ้นปีเนี่ยนะฮะ เนื้อเรื่องสำคัญสำคัญจะมีอะไรบ้างนะครับให้กับท่านผู้ที่เกิดวันจันทร์นะฮะ ผมจะหยิบให้เนี่ยอยู่ในมือเนี่ยสิบใบนะฮะเป็นชุดแรกหรือบ่งบอกสถานการณ์ตอนนี้ตัวตัวเช่าชะตานะครับว่าอยู่อยู่ยังไงสภาพอะไรตามหน้าไพ่นะครับสิบใบการวางไพ่ก็เซติคอร์สนะครับมาดูกันนะครับผม The Love ขึ้นมานะฮะแม่ ไม่ทราบว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเปล่าช่วงนี้ไพ่ The Love เนี่ยการอ่านค่าเนี่ยจะมีทั้ง หลากหลายการตัดสินใจนะฮะในชีวิตนะครับ นะฮะ แล้วมีสามถ้วยด้วยนะครับโอ้โห ช่วงนี้ผมบอกได้เลยว่าสองใบนี้นะฮะถ้าเป็นเรื่องความรักนี่เรียกว่าเข้ามานะฮะเข้ามาในชีวิตนะครับไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจยังไงดีนะครับ เพราะว่า The Love สามถ้วยสามถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ความรักเหมือนกันนะฮะ ถือว่าแบบว่า อันนี้เขาเรียกว่าไพ่แบบ หลากหลายหรือคนที่เข้ามารู้จัก กับท่านนะฮะผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับมาดูต่อครับ มีไพ่ Hanged Man ด้วยนะฮะไพ่ Hanged Man นะครับไพ่ Hanged Man นี่ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวชาวตาต้องอึดอัดบางอย่างในเรื่องอะไรบางอย่างนี่แหละเพราะว่า Hanged Man ไพ่เป็นการผูกมัดหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นสืบเนื่องมานะฮะทำให้คิดหนักนะฮะ เรียกว่าวิตกกับตัวเท่าตานะครับเรามีไพ่ดาบ อยู่ ตำแหน่งด้านหน้าของคุณนะครับ แล้วมีไพ่ The Moon ด้วยนะฮะ The Moon นะครับแล้วก็ หนึ่งไม้เท้า นะครับ สังเกตนะครับว่าไพ่ทั้งหมดห้าใบนะครับ จะอ่านค่าว่า หนึ่งความรักแน่นอนแล้วก็ มีไพ่สามถ้วยนะครับ ไพ่อย่างนี้อ่านยังอ่านความหมายว่าถ้าเป็นเรื่องความรักตัวเช่าตาก็ต้องคิดหนักกับปัญหาคนรัก ปัญหาคนรักในที่นี้จะเป็นในมุมมองว่า อ่าความเจ้าชู้ไหมนะครับ ในช่วงระยะนี้เห็นไหมครับเพราะสามถ้วยเนี่ย เหมือนแบบมีงานปาร์ตี้ happy เฉลิมฉลองกันตลอดนะฮะไพ่แบบนี้นะครับ แล้วก็ The Moon เนี่ยมันคือแบบไม่สบายใจเห็นไหมฮะคิดมากไพ่ The Moon นี่นะครับเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับความรักที่เคยเกิดขึ้นมาเป็นอดีตนะไพ่ใบนี้เป็นอดีตที่ที่ที่เคยเกิดและมาอยู่ตำอยู่ตำแหน่งด้านหน้าของเรา มันจะเกิดมันจะเกิดการซ้ำรอยไหมอันนี้ประเด็นหนึ่งแน่นอนแล้วก็ทำให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยช่วงนี้ เครียดเครียดเครียดนะ The Hangman นะฮะแล้วก็มีไพ่หนึ่งดาบอึดอัดมากเห็นไหมฮะ แล้วก็เรามองหาต่อว่าเราจะเริ่มจะไปเริ่มใหม่ไพ่ใบนี้การเริ่มใหม่เหมือนกันนะครับเหมือนได้กำลังจะตัดสินใจ ของตัวท่านเพราะ The Love เนี่ยคือทั้งรักทั้งแบบว่าต้องตัดสินใจบางอย่างในชีวิตนะครับแต่เป็นเรื่องด้านความสามถ้วยนี่แหละครับมาดูปัจจัยภายนอกนะครับตัวชาวตา ตัวชาวตาก็ถือดาบเหมือนกันนะฮะ เรียกว่า เคร่งเครียดนะฮะ ในการตัดสินใจนะครับ และมีไพ่ราชินีด้วยนะครับ ของตัวชาวตาอ่า นั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วงระยะนี้นะฮะการตัดสินใจในเรื่องชีวิตกับความรักเนี่ยหนึ่งประเด็นแน่นอนหนึ่งประเด็นแน่นอนนะฮะ แล้วก็ ไพ่อีกหนึ่งไม้เท้าเนี่ยเป็นแรงสนับสนุนด้วย นะครับแรงสนับสนุนที่นี้เนี่ย โอกาสหรือเรียกว่าเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามา ในชีวิตนะฮะ และการดำรงชีวิตใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับช่วงนี้ให้กับท่านนะครับตัวท่านก็มีไพ่ราชินีด้วยสับสนว่าเขาจะจริงจังกับเราหรือเราเนี่ยเป็นที่หนึ่งหรือเปล่ามันคือการซ้อนกันได้เหมือนกันนะฮะ ในความหมายของไพ่ หนึ่งความหมายนะครับ นั้นเรื่องความรักนี่จะมาอีกแล้วนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์แต่เรื่องงานนะครับงานนี้จะค่อนข้างที่จะกลับไปที่ทางดีนะครับเพราะว่า หนึ่งไม้เท้าแล้วก็อ่าเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้ากับเด็กถือไม้เท้าเนี่ยเป็นการเริ่มใหม่แน่นอนนะครับเริ่มในเรื่องงานการหรือความสำเร็จ ของท่านเนี่ยมีผลที่ดีนะครับถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยถ้ายังยังมองหางานหรือคิดว่าจะได้ไหมเนี่ยก็อยู่ในช่วงจังหวะนี้นะครับในอนาคตนี้ก็จะเข้ามาในเรื่องการงานนะครับหรือท่าน คิดมองหางานการอยู่ก็มีเกณฑ์สำเร็จแน่นอนแล้วก็หรือจะทำอะไรลงทุนอะไรยังไงสำคัญทั้งนั้นหมดเลยนะครับ ตามหน้าไพ่เลยเพราะว่ามีไพ่ไม้เท้าแล้วไพ่ความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยนะครับผมสิ่งเดียวกับแฮงแมนที่ผูกมัดนั่นแหละครับผมปัจจัยนี้บางทีอึดอัดในเรื่องที่เรียกว่างานก็ได้นะฮะไพ่แฮงแมนสัมพันธ์เหมือนกันเพราะว่า ผูกมัดกับเรื่องงานที่เราอยู่แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นเราทนอึดอัดมานานนะฮะทำให้เรามองหาลู่ทางและจะเกิดขึ้นเหมือนกันนั่นแหละครับผมผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับนี่คือสถานการณ์ ช่วงนี้และที่ผ่านมานะฮะจนปัจจุบันนี้ด้วยเดี๋ยวมาดูชุดต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะภาพรวมหลักๆจนไปถึงสิ้นปีนี้นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม โอเคครับมากันต่อนะครับผมก็หยิบไพ่มาแล้วนะฮะชุดที่สองนะครับ ก็ทั้งหมดจะเป็น สิบแปดใบนะฮะเป็นไพ่แบบการวางชุดใหญ่นะครับผมมาดูกันหน่อยนะฮะหลังจากนี้นะฮะจะเป็นยังไงบ้างผู้ที่เกิดวันจันทร์นะฮะจะมีเรื่องดีๆเรื่องร้ายๆอะไรยังไงนะครับมาดูกันนะครับ The Death แหมไพ่ตำแหน่งของตัวเจ้าตาเกิดขึ้นนะฮะ The Death คือเรื่องอะไรนะฮะ The Death เดี๋ยวมาดูกันมีไพ่ดาบด้วยนะครับไพ่ดาบที่เกิดขึ้นด้วยนะครับของตัวชาตานะครับผมมาดูกันหน่อยนะฮะ และก็มีไพ่ ถ้วยนะครับ แล้วก็ ไพ่สอง ถ้วยนะครับ แล้วก็ไพ่เริ่ม เห็นไหมฮะ ไพ่ชุดนี้เนี่ย สังเกตนะครับว่าสืบเนื่องจากชุดที่แล้วกับอีกเรื่องความรักเห็นไหมฮะ แล้วก็ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดาบที่กำลัง เหมือนจะลบกันนะฮะมัดระวังในเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เรื่องความรัก ของท่านนะฮะเพราะว่ามีสองถ้วยเนี่ยนะฮะ รักรักกันรักกันนะฮะแต่ว่า ในเรื่องภาวะอารมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะช่วงเนี้ย นะครับมาระวังการบาดหมางหรือการทะเลาะ เบาะแว้งกันได้แล้วแล้วจนถึงขั้นแบบว่า The Death นะฮะ The Death เนี่ยตีความหมายได้เหมือนกันนะครับว่าหนึ่งก็คือ มาระวังในเรื่องการลงไม้ลงมือกันได้นะครับสัมพันธ์กับกระทบกับด้านบาดแผลหรือการเจ็บเข้ามานะครับ นี่คือไพ่ The Death แต่ The Death ยังตีความหมายในเรื่องสุขภาพได้เหมือนกันนะฮะหรือใครเป็นอะไรในเรื่องสุขภาพก็ได้เหมือนกันนะในนี้ความหมายนะครับ แต่ ผมมองเลยเห็นไหมฮะว่า เป็นไพ่สองถ้วยกับไพ่ถ้วยใหญ่ถ้วยเนี่ยจะเชิงของความรักและครอบครัว ตรงนี้มากกว่านะครับแล้วก็ไพ่ตำแหน่งนี้เกิดมาอีกรอบหนึ่งนะฮะเหมือนเหมือนว่าเราจะแบบจะไปเริ่มต้นเนี่ย เราจะว่าจะขาดนะฮะเราไม่อยากในความหมายนั้นนะครับในส่วนนี้แล้วก็ต้องมาเชิญปัญหา สู้รบปรบมือกันด้วยนะครับให้ เจ็ดไม้เท้านะครับ มาดูสิ่งแวดล้อมและก็ ปัจจัยนะเหตุการณ์โดยรอบนะครับ มีไพ่เจ็ดถ้วยหนึ่งเหรียญนะครับ The Star นะครับ แล้วก็ไพ่ดาบที่ล้อมอยู่นะครับ แล้วก็ มีไพ่ ไม้อัศวินแล้วก็ดาบเยอะมากนะครับช่วงมุมนะช่วงมุมนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับ มีไพ่ถ้วยด้วยนะครับแล้วก็ ถ้วยสองถ้วยนี้นะฮะ แล้วก็สองถ้วยนี้สัมพันธ์แบบว่า temperance temperance หมายถึงสถานการณ์นะฮะว่าจะเกิดอะไรจะไปยังไงต่อเห็นไหมฮะจะไปยังไงต่อเห็นไหมครับในส่วนนี้ครับ ไพ่เนี่ยรูปทรงนะฮะ คุณจะอึดอัดมากกับสภาพความรักของคุณเห็นไหมไพ่ดาบและก็สัมพันธ์กับดาบนี้อยู่แล้ว ที่คุณเผชิญอยู่แล้วดาบนี้ก็เป็นดาบที่เรียกปัญหาเห็นไหมครับปัญหาในด้านครอบครัวที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีบุตรก็ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงบุตรด้วยนะครับบางท่านก็มีผูกพันในเรื่องของบุตรในส่วนหนึ่งรูปทรงรูปทรงไพ่นะฮะจะตีความหมายถึงปัญหาในด้านคู่ครองและก็ในเรื่องของสุขภาพ ความหมายสองความหมายนี้นะที่ตัวชะตาเผชิญอยู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของงานตัวชะตาก็ เป็นการมองหาลู่ทาง ของตัวชะตาช่วงระยะหนึ่งนะครับ ข้อดีจากไพ่ที่เห็นเนี่ยจะมีไพ่ The Star The World และก็มีไพ่ The Emperor ก็คือไพ่ในเรื่องของผู้ใหญ่หรือเรียกว่าด้านงานการสนับสนุนอย่างเงี้ยก็มีผลที่ดีกับตัวชะตาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนดูแลสงเคราะห์กับท่านได้อยู่นะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ แล้วก็ในเรื่องงานเนี่ยถ้าการเริ่มงานของตัวท่านอาจจะมองว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหรือจะดีขึ้นเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นเรื่องของความคิดนะครับเพราะไพ่อยู่ในก้อนเมฆนะฮะถ้วยอยู่ในก้อนเมฆเปรียบเทียบว่ายังมีความคิดไปหลากหลายว่าจะ คิดไปก่อนมโนไปก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ของท่านผู้ที่เกิดวันจันทร์นะฮะจากโดยสรุปนะครับ ข้อหนึ่งนะฮะก็คือสิ่งที่เผชิญที่เราจะต้องเผชิญปัญหาหนึ่งก็คือ ด้านคู่ครองนะฮะ กับปัญหาในเรื่อง สุขภาพสองเรื่องนี้นะครับ แล้วก็การเริ่มงานหรือการที่จะไปทำอะไรเนี่ยจะมีผลคิดไว้แน่นอนนะครับของตัวท่าน หนึ่งความหมายนะครับ แล้วก็อาจจะได้มีการโยกย้ายหรือได้ เปลี่ยนที่อยู่ที่เกิดขึ้นเพราะไพ่ The Star ก็เห็นผลแล้วนะครับของตัวท่าน นั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้เรื่องความรักผมบอกว่ายังไม่ไม่ชัดเจนหรือเรียกว่ายังไม่ดีสำเร็จหรือดีเต็มที่ให้กับเรานะตรงนี้บางทีผู้ที่เกิดวันจันทร์หลายท่านเนี่ย ต้องอาจจะแบบผะอืดผะอมกับเรื่องความรักพอควรนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีในเรื่องของบุตรนะฮะ ที่การผูกพันที่เกิดขึ้นก็ได้ตรงนี้เห็นเห็นรักเพราะบุตรเห็นเห็นเห็นความรักเพราะเด็กหรือเพราะบุตรนะฮะตรงนี้ให้กับท่านด้วยเหมือนกันนั่นแหละครับผมนะฮะอืม อ่ะนี่คือในช่วงของเหตุการณ์นะฮะสรุปของสิ้นปีนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ของท่านนะครับก็ขอมาระวังในเรื่องของด้านที่เรียกว่าไปไหนมาไหนนะครับมาระวังหน่อยสุขภาพและอุบัติเหตุได้เหมือนกันไพ่ The Death แต่ ถ้าท่านเกี่ยวกับเรื่อง การรักษาโรคหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็โอเคนะฮะสำหรับท่านที่แบบเกี่ยวเรื่องดูแลสุขภาพผู้ป่วยอะไรเงี้ยอันนี้จะไปที่ทางที่ดีกับเรานะฮะดูแลคนไข้สูงอายุผู้ป่วยอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะฮะตีความหมายของไพ่ The Death อันนี้ข้อนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกันนั่นแหละครับผมตรงนี้นะฮะเราอ่านได้หมดนะฮะเพราะว่าไพ่มีความหมายไปที่ทางอาชีพอะไรได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ฟันฝ่าไปให้ได้นะครับผม และก็อย่าลืมกดติดตามรับชมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ